มีเท้าแล้ว
ได้อะ
อยากได้
บอกว่าใส่ได้เนาะบอกว่าใส่ได้
คุณย่าซื้อให้นุ่น
ใส่ได้พอดี
บอกคุณย่าแป้งอยากได้รองเท้าใหม่ให้คุณย่าซื้อให้
อะไรอะไร
อันนี้สำหรับกี่ขวบเนี่ย
อันนี้สำหรับเด็กกว่าของหนูสิเพราะว่ามันใหญ่กว่าเท้าหนูใช่ไหมคู่เนี้ยแป้งใส่ไม่ได้ใช่ไหมเล็กไปลองดูสิหนูลองสิลองใส่อีกข้างนึง
หนูใส่ไม่ได้แล้วลูกรองเท้าบัลเล่
ใส่ไปแล้ว
ได้ไหมล่ะ ใส่ได้ปะล่ะ
ก็เมื่อก่อนตอนเด็กๆหนูก็เคยมาลองล้อคู่เนี้ย
ไม่ได้
หนูเต้นบัลเล่ต์ก่อนดิบอกแม่ให้ไปพาไปเรียนบัลเล่ต์แล้วเดี๋ยวจะให้คู่นึงเลย เคยลองด้วยเหรอตอนเด็กๆอะจำไม่ได้อะ
เคยดิ เคยลองอยู่คู่
ผมยาวทรงเดียวกับแม่เลยนะเนี่ย เนาะแป้งเนาะ
อยากใส่
ใส่ โอ้หนูใส่ได้แหมมอกสัก2
หนูก็ใส่เองเป็นเนาะ
เดือนนะแป้ง
ขายาวๆ
ฝีมือยาว
ใช่เด็กซื้อรองเท้านี้ไม่คุ้มหรอก แป้งจะขายาวไปไหนอะ โตขึ้นจะเป็นนางแบบบอหรือจะไปเป็นเดอะสตาร์
เป็นไม่ได้หรอกนางแบบ